구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ จะมาเก็บผักเขาเรียกยอลมูนะคะ เราจะมาเอาผักยอลมูไปทำไปทำคอสจอรีนะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่าคอสจอรีค่ะ ตอนนี้ก็ผักก็กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บผักนะคะ เราก็มาดูพาเพื่อนๆมาดูสลัดนะคะ สลัดตอนนี้ก็ เริ่มกำลังจะโตแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้ก็คงจะรดน้ำค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ทำให้ต้น สลัดของเราเหี่ยว แต่ก็เยอะมากกำลังโตค่ะ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นนะคะผักปวยเล้งค่ะ ก็กำลังงามเลยนะคะ พอดีแม่ย่าแกปลูกผักไว้เมื่อต้นเดือนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังโตพอรับประทานเลยค่ะ แม่ย่าแกทำสวนเก่งมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาต้นหัวบูนะคะ ต้นเล็กๆเขาเรียกว่า ต้น ภาษาเกาหลีเรียกว่ายอนโมค่ะ เราจะมาเอาไปทำคอสจอรีนะคะ หรือบ้านเราเรียกว่ายำผักค่ะ ยำผัก จากสวนข้างบ้านนะคะ พื้นที่เล็กนิดเดียวค่ะ แต่ปลูกพืชสารพัดพืชเลยนะคะ ทานได้ไม่ซ้ำเลยค่ะ แกบริหารจัดการสวนได้ดีมากนะคะ ไม่มีหญ้าแม้แต่เส้นเดียวค่ะ มีแต่ผักล้วนๆเลยนะคะ เราเก็บผักมาได้เราก็จะนำมาล้างก่อนนะคะ มาล้างให้สะอาดสัก สามสี่ น้ำค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำมาทำอาหารนะคะ วันนี้แม่ย่าจะเป็นคนปรุงรสค่ะ โดยใส่ แอคจอดแล้วก็ ใส่ ผงทาชิตะ หรือเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาล แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ใส่ พริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นนี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่า ผักนิดเดียวเดี๋ยวก็ถ้าแดงเกินไปมันก็ไม่น่ารับประทานค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรส หรือถ้าอยากทานออกเปรี้ยวเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ก็จะมีรสชาติ เปรี้ยวหวานค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ท้ายคลิปเราเอา ต้น ดอกอาซาเลียมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บานเลยค่ะ สวยงามจริง โรยไปแล้วนะคะ ลักษณะ ดอกเขาจะมี เป็นช่อเป็นกระจุกกระจุกนะคะ เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ